สนับสนุนโดย บีทาเก้นไลท์สูตรน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ เรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น
เครื่องเล่นวิทยุธรรมะ สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้งโทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ห้า สอง สี่ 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 หก เคาะสนิมกันรัวๆค่ะ เมื่อมีงานละครเข้าสำหรับซุปตาหนุ่มต้อย หมวกแดง ที่บอกว่าไม่ได้เล่นละครมานานกว่า สิบ ปี งานนี้จะเป็นยังไงไปฟังความรู้สึกจากปากเจ้าตัวกันได้เลยค่ะ
มีละครเริ่มเข้ามานะครับ ก็จะมีโอกาสเล่นเป็น ชื่อละครชื่อเรื่องฮักเจ้าอีหลีเด้อนะครับเป็นพ่อนางเอกอ่าเป็นเป็นซีรีส์สนุกสนุกนะครับ
อืม ค่ะอา
ก็มีพระเอกก็จะเป็นน้องเต้ยเต้ยวงศกรนะครับแล้วก็
ค่ะ
พระเอกก็น้องหนูเล็กนะครับ
อืม
ก็มีเจเน็ตเขียวเล่นด้วยมีต้อย หมวกแดงแล้วก็มีดาราอีก ครับข้างเป็นซีรีส์ on air เบื้องต้นที่แจ้งมาน่าจะเป็นช่องอ่าช่องไลน์ ไลน์ทีวีตอนนี้ก็บวงสรวงเรียบร้อยแล้วก็รอเปิดกล้องเร็วๆนี้ครับ
อืม ปกติคือแบบไม่เห็นพี่ต้อยเล่นเล่นละครมานาน
คือปกติเคยเล่นนะเคยเล่นเคยแต่งเพลงละครเคยตั้งแต่ อยู่อาสยามแต่ทีนี้ว่าไม่ได้เล่นเป็นจริงเป็นจังมีไปแวบๆบ้าง
อืม รับเชิญ
ภาพยนตร์บ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่แต่นี้เป็นซีรีส์ก็คงจะ คือตั้งใจหน่อย
อืม
คืออาจจะเล่นเยอะหน่อยบทเราเยอะนะมองดูบทบทเยอะเป็นตัวเดินเรื่องพอสมควรเพราะว่าเป็น เอ่อเป็นพ่อที่ห่วงลูกสาวเพราะตัวเองก็เป็นกำนันไงพ่อก็เป็นกำนันไง
ค่ะ ค่ะ
ไม่อยากให้ คนนี้คนนี้พระเอกมามาจีบลูกว่างั้นเลยอยากให้เป็นเหมือนเหมือนทอมเลย
อืม
อยากให้แก่นแข็งแรงให้อยู่กับครอบครัวให้รักพ่อรักแม่อะไรประมาณนี้คือห่วงลูกสาว
อะฮะ บ้าง
ฝากติดตามนะครับเบื้องต้นคือล่องช่องไลน์ทีวีครับชื่อละครเรื่องฮักเจ้าอีหลีเด้อนะครับพระเอกของเราก็เต้ยวงศกรนะครับ
รอติดตามชมฝีไม้ลายมือด้านการแสดงของพี่ต้อย หมวกแดงกันได้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย